สวัสดีค่ะ นางนะคะจาก Skincare Delivery ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องทำยังไงให้เรามีลูกได้ง่ายยิ่งขึ้นในกรณีที่ผู้หญิงและผู้ชายมีความสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ตัวช่วยก็คือตัวนี้ค่ะ Pre-seed อ้างอิงกันต่อเลยนะคะ ว่าทำไมเราถึงต้องให้ตัวนี้เป็นผู้ช่วยของเราอะค่ะ ที่ทำให้มีลูกง่ายขึ้น เขาก็มีการเปรียบเทียบกันนะคะว่าสเปิร์มอะค่ะที่ไปสู่รังไข่ได้ก็เหมือนกับคนเราเนี่ยแหละ เหมือนกับว่าเรากำลังว่ายน้ำข้ามผ่านมหาสมุทรแอตแลนติกอะค่ะที่กว้างใหญ่ไพศาลมาก แล้วก็จำนวนคนที่ข้ามนะ สมมติว่ามีประมาณ สองร้อยถึงห้าร้อย คน จะมีเพียงแค่ สองพัน ถึง สามพัน คนที่ใกล้ถึงฝั่ง แล้วมีแค่ ห้าร้อย คนที่เกือบจะถึงฝั่งแล้ว แล้วก็มีแค่จำนวนหนึ่งคนเท่านั้นที่ใช้ชนะขึ้นฝั่งได้ ก็เหมือนกันนะคะ จะมีอสุจิประมาณ สองร้อยถึงห้าร้อย ล้านตัวที่จะเข้าไปสู่ร่างกายของผู้หญิง อันนี้ก็แล้วแต่ความสมบูรณ์แข็งแรงของผู้ชายนะคะ ในจำนวนอสุจิ สองร้อยถึงห้าร้อย ตัวเนี่ย มีแค่จำนวนเพียงแค่ สองพัน ถึง สามพัน ตัวเท่านั้นเองอะที่จะเข้าสู่ท่อท่อนำไข่ได้อะแล้วก็มีแค่จำนวนเพียง ห้าร้อย ตัวที่เข้าสู่ไข่ แล้วมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ชนะเจาะเข้าไปในไข่ได้อะค่ะก็เหมือนกันนะคะ เวลาที่ผู้หญิงไข่จะตกอะค่ะ จะมีจะจะมีน้ำหล่อลื่นเนี่ยค่ะ เป็นใสๆออกมาจากช่องคลอด ซึ่งน้ำหล่อลื่นนี่เองนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นมาก ที่ช่วยสนับสนุนเชื้ออสุจิให้เข้าไปสู่ช่องคลอดนะคะ ยิ่งมีน้ำหล่อลื่นมากเท่าไหร่นะคะ เชื้ออสุจิก็ยิ่งว่ายได้ง่ายยิ่งขึ้น ตัว pre-seed นี่เองนะคะ จะมีลักษณะเหมือนเจลหล่อลื่นของผู้หญิงเลยอะค่ะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าผู้หญิงที่มีน้ำหล่อลื่นน้อยมีอายุมากขึ้นเนี่ยน้ำหล่อลื่นก็จะน้อยลงเหมือนกันนะคะ ก็จำเป็นจะต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยทำให้ท้องง่ายขึ้นค่ะ ได้มีงานวิจัยนะคะว่าเจลหล่อลื่นอื่นๆที่ไม่ใช่ pre-seed นะคะ จะทำร้ายตัวอสุจิได้ทำให้อสุจิระคายเคืองทำให้อสุจิว่ายได้ยากลำบากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งตัวนี้แตกต่างจาก pre-seed เพราะ pre-seed เนี่ยทำเป็นมิตรกับอสุจิทำให้อสุจิเนี่ยว่ายง่ายยิ่งขึ้นไปถึงท่อนำไข่ได้ง่ายขึ้นค่ะ ถ้าสมมุติว่าเป็นเจลหล่อลื่นปกตินะคะ อสุจิจะเคลื่อนตัวได้ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเจลหล่อลื่น pre-seed อะค่ะ อสุจิจะเคลื่อนตัวได้ง่ายยิ่งขึ้นประมาณนี้นะคะ มาเปรียบเทียบกันเป็นตารางเลยนะคะ ถ้าเป็นเจลหล่อลื่นปกติอสุจิจะได้ประมาณนี้ ถ้าเป็นเจลหล่อลื่นที่ช่วยให้การตั้งครรภ์ที่ไม่ใช่ pre-seed จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นเจลหล่อลื่นยี่ห้อ pre-seed จะได้ประมาณนี้ค่ะ เจลหล่อลื่น pre-seed นะคะ จะช่วยปรับความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำหล่อลื่น ไม่ทำลายเชื้ออสุจิ ทำให้เราสามารถตั้งครรภ์ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ในหนึ่งกล่องนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยเจลหล่อลื่น pre-seed หนึ่งหลอดนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ อุปกรณ์ช่วยก็คือหลอดเนี่ยค่ะ เข็มหรือเรียกว่าเข็มก็ได้นะคะ จำนวนเก้าอันค่ะ ในเข็มเนี่ยนะคะ จะบอกปริมาณที่เราจะดูดเข้าไปได้อย่างเช่น หนึ่งกรัม สองกรัม สามกรัม แล้วก็สี่กรัมนะคะ โดยที่ส่วนมากค่ะ ใช้ปริมาณประมาณ สองกรัมถึงสามกรัม แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเอ่อน้ำหล่อลื่นของเราน้อยก็ใช้สี่กรัม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สามารถจะใช้มากได้คือสามารถจะใช้ได้ถึงสี่กรัมหรือมากกว่านั้นก็ได้แล้วแต่ความพอใจค่ะ แล้วก็พอใช้แล้วนะคะ อันนี้ค่ะ ให้ทิ้งไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลับมาใช้ใหม่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะ สำหรับการใช้ตัวนี้ก็คือ ถ้าสมมุติเราดูดเข้าไปดูดเข้ามาในหลอดนี้แล้วนะคะ ให้อยู่ในอุณหภูมิห้องได้แค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นนะคะ อย่าให้เกินกว่านั้น เพราะจะทำให้เจลหล่อลื่นประสิทธิภาพน้อยลง และถ้าสมมติว่า เจ้าหลอดพวกนี้ค่ะ เก้าหลอดหมดแล้วอะค่ะ ให้ใช้มือแทนนะคะ เดี๋ยวนางจะหยอดให้ดูนะคะว่าเจลหล่อลื่น pre-seed อะค่ะ มีลักษณะเป็นยังไงนะคะ วิธีดูดเจล pre-seed ให้ทำอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ หมุนเข้าไป แล้วก็พอหลังจากนั้นนะคะ เอานี่ขึ้นมาเจลก็จะขึ้นมาด้วยค่ะ แล้วก็ บีบด้วยนะคะ ใช้มือบีบ ถ้าสมมติว่าคุณผู้หญิงมีปัญหาเรื่องรังไข่นะคะ ให้ทานตัวนี้นะคะ ป่ายฟุ่งฮ่องกงค่ะ แนะนำเลือกป่ายฟุ่งฮ่องกงอีกนิดนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณผู้หญิงมีปัญหาเรื่องประจำเดือนมาไม่เป็นปกตินะคะ ให้รับประทานป่ายฟุ่งฮ่องกงไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตลอดทั้งเดือนตั้งแต่หลังเมนหมดจนถึงเมนมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าประจำเดือนมาเป็นปกติดีแล้วอะค่ะ ให้รับประทานป่ายฟุ่งแค่หลังเมนหมดนะคะรับประทานไปเป็นจำนวน สิบ วันเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติไม่ท้องนะคะ ให้รับประทานขึ้นต้นรอบแบบนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็หลังจากรับประทานป่ายฟุ่งนะคะ บางคนจะมีปัญหาว่า เลือดที่ออกมาเป็นสีดำไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเลือดนั้นเป็นเลือดที่ค้างอยู่ในมดลูกของเราออกมาก็ดีแล้วค่ะ ถ้าสมมติว่ามีความกังวลนะคะว่าไข่ไม่สมบูรณ์ตัวนี้เป็นตัวช่วยค่ะ elevit นะคะ บางคนจะอาจจะรับประทานตัวนี้แทนนะคะ blackmores conceive well gold ค่ะ และสำหรับคุณผู้ชายนะคะ ให้รับประทานตัวนี้เพิ่มค่ะ menevit ค่ะสำหรับคุณผู้ชายนะคะ แนะนำเลยนะคะว่าให้รับประทาน menevit ก่อนที่เตรียมพร้อมที่จะมีลูกประมาณ สาม เดือนค่ะ เพราะเชื้อของคุณผู้ชายนะคะ จะขึ้นมาเรื่อยๆ คือมีความมีปริมาณของเชื้ออสุจิเพิ่มขึ้นเป็นหลายล้านเท่าในแต่ละเดือนและเพิ่มสูงสุดในเดือนที่สามค่ะ คือรับประทานหมดเดือนที่สามพอดีเนี่ย เชื้อจะเพิ่มสูงสุด แล้วก็ถ้าสมมติว่าคุณภรรยายังไม่ท้องนะคะ ให้รับประทานต่อไปเรื่อยๆค่ะ นางก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับคนที่อยากมีลูกทุกๆคนนะคะ ให้ประสบความสำเร็จค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าสิ่งต่างๆที่นางพูดทั้งหมดเนี่ยค่ะ ยังไม่ทำให้ประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้ช่วยไปปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ให้ช่วยเหลืออีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ